กบห้าขาครับกบห้าขาครับตัวละร้อยครับ เป็นที่ระลึกครับ เออ เคยเห็นไหมครับท่านกบห้าขา เดี๋ยวท่านให้ท่านดูกบสามขาครับ นี่ครับห้าขา <laughs> มีเยอะครับมีเยอะ มีเยอะเยอะ ว้าย อันนี้สี่ขาปกติ สี่ขา สี่ขาปกติโอ้โหปากแดงครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเจ้าชายกบ เป็นไรวะปากแดง กบเจ็ดขาครับเจ็ดขา ดูเลยนะครับเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดครับของแปลกครับของแปลก เออนะครับใครอยากได้เอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับที่ศูนย์เรียนรู้ นะครับ บ้านนามุยนะครับ